ร้าน TN Auto Xenon นะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งอาการนะครับ Daylight Revo นะครับ หมูป่านะ ตัวล่าสุดนะ ตัวนี้นะ Daylight เสีย สตาร์ทเครื่อง นะไม่ติดนะ เห็นไหมไม่ติดเลย อันนี้เราแกะมาเช็คแล้วนะ แกะมาเช็คแล้วไม่ติดเลย ไฟหรี่ เดี๋ยวดูไฟหรี่กันนะครับ ไฟหรี่ เนี่ยทางโน้นไม่ติดทางโน้นไฟหรี่ไม่ติด แต่ครั้งนี้ไฟหรี่ติด เอาปิดไฟหรี่ ปกติมันต้องเป็นไฟ on นะครับ ต้องมีไฟอยู่นะครับ ทีนี้เจ้าของรถก็ให้แก้ไขเป็น เปลี่ยนชุด Daylight ใหม่เลยเป็น Daylight RGB ทั้งระบบนะครับ มีไฟเลี้ยววิ่งด้วยเดี๋ยวมาชมกันนะครับ เอาละครับ เสร็จแล้วนะครับ Revo ใส่ Daylight RGB อ่ะ on on โอเคนะ ระบบ welcome นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น RGB ประมาณนี้นะครับเลี้ยววิ่งนะเลี้ยวขวาเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ประมาณนี้ RGB เปลี่ยนได้210โหมดนะ เลี้ยวอัพปล่อย นี่ครับ RGB อันนี้สามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับในสำหรับ Revo ปี 2020ถึง25 นะ RGB ครับ เรียบร้อย